หนึ่งสองสาม
นี่อะไรนะ
จิ้งจก
ไปจับอะไรมาเล่น
ไปตักจิ้งจกมาในมือ
ระวังหางมันขาดนะน่ะ
อุ้ยลมบัม
ไม่กลัวไง
ไม่กลัวหรอก
ไง
ไม่กลัว
ทำไมไม่กลัว
ถ่ายรูปละ นี่
โอ้โอ้โอ้ นั่นหางขาดเลย เอาแหละ
เอาเร็ว
หางขาดไปเลยไปจับหางมันอ่ะ
วิ่งวิ่ง ตับตับ ตับเลยตับอีกตับอีก
อ้าว ไปตีทำไม
ไม่ยังไม่ยังตัด
อ้าว
ตับเลย ทับ เหยียบ
<laughs> เดี๋ยวมันตาย
ตายเลย
<laughs> ฮะ
ตายเลย
ตายเลยไง
ตาย
ดูดิน่ะตายแล้วน่ะ ไปทุบมันน่ะ นั่นนะ
วาย ตาย ตับติ้งตกดิโอ้มาตับติ้งตก
ยังไม่ตาย
เอ้ายังยังยัง นี่ดู เห็นไหมมันอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม หางขาด อุ้ย อุ้ยแต่น่ากลัวเกินไปนั่นเนี่ย ไปปล่อยในป่า
มาดูต่อ
ไปปล่อยในป่าให้มันลง ให้เลือดไหลเลยเลยเลย เพราะว่า
เอาอย่าไปหั่นมัน อย่าไปหั่นมันปล่อยมัน
ตับไหม
ไม่
กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวเอาไปทิ้งปล่อยดีกว่า
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง มันเปื้อนแล้ว ไปเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งขยะ
ปล่อยไหน เอาไปปล่อยที่ไหน
เอาไปปล่อยในป่า ไปปล่อยในป่าให้ขนมดูนี่เด้อ
<laughs>
ตาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ตายเลย
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ